ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตุ๋น สูญเงิน ห้า ล้านวับไปกับตาประชาชนตกใจ กระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตุ๋น ทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประสูติเมื่อวันที่ ห้า เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ณ โรงพยาบาลมองชัวซี เมืองโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และทรงเป็นพระเชษฐภคินี ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลปัจจุบัน ข้อมูลจากกระทรวงวัฒนธรรมระบุว่า ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดี ทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ณ สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ เอ็ม ไอ ที ในเมืองเคมบริดจ์ รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ในสาขาวิชาคณิตศาสตร์ และวิชาวิทยาศาสตร์ชีวเคมี จากนั้นทรงศึกษาต่อจนสำเร็จปริญญาโท สาขาวิชาสาธารณสุข ณ มหาลัยแคลิฟอร์เนีย ลอสแอนเจลิส เมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสิบห้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพันวดี ทรงลาออกจากฐานันดรแห่งราชวงศ์เพื่อสมรสกับนายปีเตอร์ และเจเซนชาวอเมริกัน ในพระบรมมหาราชวังตามประเพณีไทย แล้วเสด็จประทับที่สหรัฐโดยทรงเปลี่ยนพระนามเป็นจูลีเจนเซน ทั้งคู่มีบุตรธิดารวมสามคนกระทั่งล่าสุดทูลกระหม่อมหญิงได้หันมาทำช่อง ยูทูป เป็นพระองค์เอง โดยเป็นการใช้ชื่อ To be Number One ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการในความรับผิดชอบของพระองค์นั่นเอง และคลิปล่าสุดก็ทำเอาประชาชนตกใจไปตามๆกัน เมื่อทูลกระหม่อมได้เผยว่าทูลกระหม่อมเข้าแจ้งความโดนหลอกออนไลน์ สูญเงินไป ห้า ล้านบาท อย่าเพิ่งตกใจเพราะคลิปนี้เป็นแค่การจำลองการถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกในรูปแบบต่างๆ ถ้าโดนหลอกแล้วต้องทำอย่างไรบ้าง ตามไปชมกันเลย